สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพบกับผมบ่าววิรัตอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ไปยามลี่ยามตรงเนาะครับเนาะยามมื้อเช้า โอ้สิสั่นนี่เลยพี่น้องเด้อ หนองสาปลาคือเก่า เวียกงานยามมื้อเช้าก็จะ ส่ำนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปซะก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิหาแนวแซ่บๆมา กินให้พี่น้อง กินอ่างพี่น้องอีกอยู่ <laughs> โอ้หมานบ่น้อ ใส่เบ็ดไว้ถืกบ่น้อ โอ้บ่ถืกครับพี่น้อง น้ำก็ ฝน ถิ่มช่วงเบิดแล้วพี่น้องจะหนาวล่ะ น้ำบ่ไหลล่ะ ยามดี ยามตอน บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง <coughs> มื้อวานนี่บ่หมานเลยมื้อวาน โอ้ ปลาค่อสองตัวครับพี่น้อง ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย เพิ่นว่าถืกปลาถืกลี่ถืกต้อนให้เอาโลดครับ เพิ่นว่าเห็นแล้วบ่เอามันสิออกเองมันนะครับพี่น้อง จักบ่ฮู้ว่ามันสิออกวิธีใด <laughs> เป็นธรรมชาติ นี่ก็กอไผ่หวานครับพี่น้อง ไผ่กิมจูกิมจูกิมจุ้งอิหยังเพิ่นว่านี่ล่ะ เอามาปลูก หน่อหนึ่ง ก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ เอานี่ครับพี่น้องลม หนาวมาแล้วครับผม ต้นข้าวติงย้อยๆล่ะ ปลิวไสว ปลายไผ่ลู่ลมแล้วครับ นี่ก็เป็นไร่นาพี่น้องบ่ได้ดำซ้ำนาไร่นี่ ข้าวเกิดเองครับข้าวเหี้ยข้าวเหื้อ นี่ล่ะเอามาฝากพี่น้องเนาะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวเขียวๆอีกเดือนหน้านี่ก็เหลืองคับทุ่งแล้วครับ เป็นทุ่งทองแล้วครับพี่น้องมัน เอาพี่น้องฝากเป็นคลิปสั้นๆครับมื้อนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าววิรัตนี่นะครับพี่น้องเด้อ เอา สวัสดีครับ